สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ พามา ชมโปรโมชั่น ต้อนรับวันปีใหม่ไทยนะครับ โปรวันสงกรานต์นะครับ ก็ผมจะเปิดโปรฝากผสมนะครับ เจ้าเพชรพนมรุ้งนะครับ ปกตินะครับ ผมรับฝากผสมเพชรพนมรุ้งนะครับ อยู่ที่คอกละ 5,500 นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ สงกรานต์นี้นะครับ ผมจะเปิดราคาพิเศษนะครับ มีให้เลือก 2 แบบนะครับ หนึ่งก็คือ คอกละ 4,000 โอนเต็มนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือคอกละ 4,500 นะครับ มัดจำ 2,000 นะครับ ส่งลูกไก่อายุเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ ก็ทางฟาร์มจะทำวัคซีนให้นะครับ มีติดกิ๊บปีกนะครับ และมีใบรับรองพันธุ์ประวัติจากทางฟาร์มให้นะครับ สำหรับเพชรพนมรุ้งนะครับ ผมจะเปิด โปรนี้นะครับ รับฝากเพียงแค่ 2 แม่นะครับ ใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบ พ่อไก่นะครับ เยีย สายเลือดดีนะครับ สายลุงมีผลงานนะครับ เพชรพนมรุ้งตอบโจทย์นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ